แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ นายกพรมมาร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเหมืองหม้อ ออกเยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพรมมาคำแปน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหมืองหม้อ พร้อมคณะผู้บริหาร นายธีรศักดิ์ใยดี หัวหน้าฝ่ายบริหารการศึกษา นายสุวพร ผิวบัวคำ กำนันตำบลเหมืองหม้อ ผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ออกเยี่ยมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลเหมืองหม้อ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ครูและนักเรียนในเขตรับผิดชอบตำบลเหมืองหม้อจำนวน สี่ ศูนย์ คือศูนย์เด็กเล็กบ้านเหมืองหม้อ ศูนย์เด็กเล็กบ้านกาซ้อง ศูนย์เด็กเล็กบ้านปทุม และศูนย์เด็กเล็กบ้านเหมืองค่าค่ะ
อยากจะมาแสดงออกถึงความห่วงใยความมั่นใจกัน นะครับเพราะว่า
คุยไปอยู่ข้างประหลัดเอสเอสไปอยู่ข้างประหลัด นะคะ ดูกล้องนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
ตอนนี้ถืออีกคนหนึ่งลูกใครถืออ่ะ
ในโม่ในโม่นี่ในโม่ปล่อยนี่ในโม่ถืออันใหญ่โดนัทถือค่ะ จับแน่นๆ จับแน่นๆ
ขยับมาลูกถอยหน่อย
ไม่เป็นหยังเอ๊ะเอ๊ะไม่เป็นไรเด็กเด็กไม่เป็นไรธรรมชาติของเขาเขาอยากยืนไหนไม่เป็นไร
น้อยเนาะ จะมีโอกาสมานะครับมานั่นเป็นครั้งแรกที่เจียเขาป้าแต่งงานกันเนาะมาแอวกันมาได้แต่มาเป็นทางการที่นั่นเป็นครั้งแรก และต่อไปคงยังมีต่อต่อไปเนาะมาแอวหากันนะครับ ครับ ที่ผ่านมาเขาก็ได้มาเยี่ยมเยียนกันเนาะ แต่ว่าด้วยมันเหตุที่เกิดขึ้นเนาะสะเทือนขวัญทั้งประเทศ ก็ฝ่ายปกครองก็เลยนึกถึงห่วงใยกับไอ้กลุ่มชุมชนของเขา นะครับเพราะว่าถือว่าเขาเป็นครอบครัวใหญ่เนาะอยู่ที่เดียวกันนะครับมีอย่างเขาก็ต้องดูแลกัน และโดยเฉพาะความปลอดภัยและมั่นคงนี่น่าจะดีที่สุดที่พอไม้นะเพราะว่าอยู่ใกล้กับ ศูนย์คุ้มครองอะไรที่พึ่งเนี่ยก็คงจะ ผมว่าปลอดภัยกว่าหมู่ทุกศูนย์
เออนะคะเออนะ
มันจะได้ไกลแหมน้อย
หนึ่งสองสาม
อุ่นกโม
ใจมือครับ
โอ้ตำบล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจดให้เขาแล้วเนาะอย่าทิพย์เนาะ
อ่าอ่าปีล็อกไว้ในรถเนื้อ
ต้องจดจด ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจดไว้
ผู้ดูแลเหมือนกัน
เพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่ว่า เขาต้อง เวลาปัญหามาเกิดมันต้องถึงตำบลมันบอกคุ้มครองเขาเนาะ
ได้ที่ดูแลและศูนย์ก็แล้วกันเนาะ
ที่ไทยยังมีเขตเป็นบ้าน
จะฝากสารวัตรตาย
นะครับก็นี่สิน้ำใจเนาะครับครับ
ผมสิ
เขาก็ต้องอ่า เขาต้องว่าเอาคนแปลกหน้าคนไหนตำบลเหมือนกันนะครับ
เลย
ดูกล้องกันอ่ะยิ้มลูกยิ้ม
ให้โอกาสมาพบปะเพราะว่าไม่ได้ว่าบลำได้ปะกันเนาะ
อ่ะชูสองนิ้วด้วยได้ไหมคะลูก
ถ้าปะกับปะกันในงาน
ชูสองนิ้วลูก
แต่มาทางการที่บลำได้ปะกันจะได้ก็ถือถือ
ตัวน้อยนะมาหันหน้าละรับ
ถือว่ามาแอวหากัน
ชูสองนิ้วลูกชูสองนิ้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวคุณป้าให้ขนมอีกคนไหนไม่ชูไม่ได้นะคะ
ให้กำลังใจกัน และอีกอย่างหนึ่งก็ ตั้ง
นี่ขนม เจ้าอย่าเยี่ยมจะ ดูดูดูกล้อง ป้า เดี๋ยวจะดูขนม อ่ะอ่ะถึงจะกันมองกล้อง
อาปู